งเขียวหวานไก่นะครับโอ้โห ว้าว สูตรของนายต้อมเข้าครัวนะครับ นี่นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัวนะครับเพื่อนวันนี้ต้อมครัวจะพาเพื่อนมาทำแกงเขียวหวานนะครับผม กินกับขนมจีนนะครับโอ้โหอร่อยเลยนะครับตอนนี้กำลังจะทำให้เพื่อนรับชมกันนะครับ ตอนแรกนะครับผมก็ใส่ กะทิลงไป1กล่องนะครับเพื่อน นะครับ เคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับผม
ใส่หมดเลยเนาะ
ครับ
ใส่น้อยเดียวมัน
พริกแกงเขียวหวานนะครับผมลงไปแล้วนะครับผม ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับผมลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายก่อนนะครับผม หลังจากนั้นจะใส่เนื้อไก่นะครับที่เราหั่นชิ้นไว้แล้วนะครับผม ลงไปคลุกเคล้ากับพริกแกงเลยนะครับ ก็เติมกะทิ ไปอีกครึ่งกล่องนะครับผมเพื่อน ข้นมากนะครับโอ้โห เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะใส่มะเขือนะครับผมลงไปเลยนะครับ ที่หั่นชิ้นไว้เมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับ เขือเจ้าพระยา จากนั้นนะครับผมจะใส่เลือดไก่นะครับผม ที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไปเลยนะครับหั่นเป็นชิ้นแล้วนะครับผม ปลานะครับลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อน นะครับ ก็จะใส่พริกนะครับผมเพิ่มสีสันนะครับแกงเขียวหวานนะครับผม นี่นะครับ ใบโหระพาครับปิดท้ายเลยนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับ เหยาะ กะทิอีกครับโอ้โห เข้มข้นมากเลยนะครับ ปิดแก๊สเลยนะครับผม แกงเขียวหวานยั่วๆเลยครับ ขนมจีนก็อร่อย ข้าวสวยร้อนๆก็ใช่เลยนะครับ เขียวหวานไก่นะครับโอ้โห สูตรของนายต้อมเข้าครัวนะครับ คุณยายทำนะครับวันนี้ กินกับขนมจีนใช่เลยนะครับผม นี่นะครับร้อนๆเลยนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับ